ถึงเวลาเราก็มาทำตามหน้าที่ สวัสดีค่ะลูกค้าลูกค้าค่ะเล็กเข้ามาเล็กเข้ามาเร็วๆค่ะ วันนี้นะคะ มีแจกไอศครีมนะคะแม่ค้าขายไอศครีมโอ้ยนมหวานเหมือนนมแม่ค้าเลยค่ะค่ะสดๆร้อนๆนะคะเล็กเข้ามาค่ะเล็กเข้ามา คุณพี่เอาหนึ่งออเดอร์นะคะ
ค่ะ
โอเคเลยค่ะโอเคเลย อืม ดูนะคะเนื้อของเราเนี่ยข้นผิวขาวใสเหมือนแม่ค้าเลยค่ะ
ขาวมากไหมคะขาวมาก
ดูนะคะดูนะคะดูนะคะ นี่ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะ สปอนเซอร์จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เหมาไอศครีมนะคะ ให้ทีมงานพวกเรานะคะตักไปค่ะ
พี่จ้า
อ่าปรีปรีค่ะเละเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็หยอดนมเบาๆนะคะ นี่อ่า เบิ้งค่ะมันก็ถกกล้องไว้ไหนสิคะอย่าซูมแม่ค้าเยอะค่ะ นี่ก็โรยโรยโรตีนไปเลย
อ่า
โรยอ้านี่ดูสิคะดูสิคะอืมเอาไปค่ะเอาไปค่ะ คุณอารัง
เอาไหมคะเอาไหมคะ
อ่ะค่ะลูกค้าลูกค้าเอาไปค่ะเอาไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับทางนี้
เอาอะไรคะเอาอะไรคะมีกล้วย
เอาขนมปังค่ะ
มีกล้วยขนมปังค่ะ
เอาขนมปังค่ะ
ทำจนเบี้ยมกับแม่น้อง
เอาขนม
เอาขนมปังเหรอคะ
ค่ะ
ขนมปังเราได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ เอาแบบแม่ค้าเลยนะแบบเลิศแซ่บๆนะคะ
อันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนอ่าเหมาให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในวันปิดฤดูกาลนะคะ
ใช่ ต้องเอาแบบขี้เหร่ขี้เหร่เหมือนหน้าลูกค้านะคะ ถ้าตอนนี้
แรงมาก
โอ้โอ้ ดูนะคะ ดูนะคะดูดูการตักของแม่ค้าเนี่ย
เนื้อขาวมากทุกคน
โอ้ย เลิศ พี่น้อง อาค่ะนี้ค่ะ แล้วก็หยอดนมเหมือนเดิม
เอาไม่ใส่อันนั้นก่อนแล้วค่อยหยอดนม
สบไม่ค่ะนี่แม่ค้าทำไม่เหมือนร้านอื่นนะคะ โอ้โอ้เฮียเบิร์ต
เอาไอติมไหมคะ
อาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอารีวิวหน่อยค่ะ
อ่าทุกคนนี่
เอาครีมนะคะ
อ่าไหนคะกรวยหรือ
<laughs> อันนี้คืออ่า
อะไรคะ
อะไรนะ
เอา
ขนมปังนะคะทุกคน
เอาสักแก้วนะ
เอาแก้วเหรอ นี่ค่ะ ก็อันนี้เป็นแก้วออเดอร์เล็กแก้วนะคะเมื่อกี้ขนมปังไปหมดแล้ว เอาแบบสวยๆไหมขี้เหร่ขี้เหร่
เอาแบบสวยๆสิคะ
โอเคค่ะ
หวานมากทุกคน
นี่อย่างก็
หวานมาก
หวานสิก็บอกว่านมแม่ค้าค้นคัดมา
<laughs> นุ่มไหมคะมีน้ำด้วยสิ
มีสิคะ
มีแต่ นมแม่ค้ามีแต่อันนี้ มีแต่ยาคุม
บ่เป็นบ่เป็นคอนบอยบ่เป็นกระเพาะดิ
ช่วยละ
ฟรีค่ะ
เหลือเหรอขนมปังให้หน่อย
โอเคค่ะ โอ้ยมันคือ
ให้เฮียออกมาแรงอ่ะ
เฮียเกาะ
ให้เฮียออก
ให้เหนียออก
แหมพี่จุกเงินหนู
เหรอ
เอาอะไรคะใส่นมไหมคะ
ใส่ที่
ไม่ต้องใส่หรอก
เอาใส่บะใส่
วันนี้ลูกค้าแน่นร้านมากทุกคน ก็เปลี่ยนอาชีพใหม่นะคะมาขาย
ขนมปังหรือว่ามีหรือหมดแล้ว เอาใส่ถ้วยแล้ว
มาขายไอศครีมนะคะ อ่ะอันนั้นจะเป็นถ้วยนะคะทุกคนเป็นโจก
นี่ให้จุกๆเน้นๆเลยค่ะ
อืม
เงินแล้วก็ปิวค่ะ
ขายดับขายดีเนาะ
แม่ค้าสวยนะคะ
เอ้ใช่ใช่ใช่อ๋อ
อาโนนี่อย่าซูมของค่ะซูมหน้าแม่ค้าเนี่ยดูแม่ค้าขายเอาอะไรคะน้องมีขนมปังกับ
อันนี้เอาขนมปังก็ได้
เถิบกล้องไปไหนคะ
<laughs> บอกให้ซูม
เอาขนมปังนะคะขนมปัง
ซูมหน้าแม่ค้า
แม่ค้าขายดีมากเลยวันนี้ลูกค้าเข้ามาเข้ามาเข้ามานะคะต้องขอเพราะว่าเพราะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะเมนเขาเหมาให้เนี่ย
เอาเลี้ยงเคี้ยวเลี้ยงเคี้ยว อะไร เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาเย็นเย็นเดี๋ยวเย็น
เป็นผู้ใหญ่
เมาให้ทีมงาน
เดี๋ยวจะดูไอ้เอาไอ้เสือน้ำให้ ไม่เย็นเลยเดี๋ยวเสือน้ำให้
หืมคนอร่อยมาก
พรชัยเอาไปพรชัย พรชัยพรศักดิ์
ใส่
เอาไปพรชัย
แกจะมาอยู่ตี
เอาไปยัง
ไม่รู้
เหรอ ทำไมหรือมันจะไปอยู่วงไหน
หนูทุกคนน่ากินมาก
มาเก้าละ
ช่วงร้อนต้องกินของเย็นอย่างนี้นะทุกคน
ใช่
ชื่นใจมาก
นี่ค่ะพ่อเสร็จแล้วนี่นี่ดูสิดูสิโอ้ให้เยอะให้แสบสี่ก้อนเลยนะคะ
อะไรโอ้โหขอบคุณมาก
ก็
ให้ให้โชคให้หมานให้ลาภให้ลำให้รวย
อ่า ลดขอบคุณค่ะ
ให้เป็นเศรษฐีศูนย์ห้า
สุดละ
ไว้เจ็ดคอยหนูได้มันมานะที่เก็บโอ้มันมันมัน
อืม
อ่าขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะไม่ขอไม่ระบุชื่อนะคะเพราะว่าไม่รู้ชื่อค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่
นั่นดี
เหมารถไอศครีมนะคะให้ทีมงานเพชรลำเพลินนะคะคลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โหขายดับขายดีเลยเรื่องเขี้ยวใช่ไหม
ตัดสูให้
เล่นเบิร์ด